ลงมาเดี๋ยวลงมาครับ
ค่ะ ถ่ายละพี่เกมอยู่ไหน หุย ขึ้นไปถ่ายแปะได้ปะวะ ฮะใหญ่ขึ้นไปถ่ายแปะได้ปะ วิ่งขึ้นไปร้านใครวะนะอ๋อไปเจิม
เขาจะเปลี่ยนทีแล้ว
เหรอไงถ่ายน้องก่อน
ถ่ายก่อน เสร็จนี่น่าเสีย
อุ้ย นี่ก๊อฟ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่บนนี้เลยได้ไหม เฮ้ยไปนู้น
โอ้ยไม่ได้เห็นหน้าน้องเลยไปนู่นแล้ว
ใครอ่ะ
แปะแปะไง
เอาไปดิวิ่งดิไปอย่างนี้ดิตัดไปนี้ยังไงเลยตัดได้ตัดไปทางนู้นไง
ดักดักข้างหน้าได้เหรอ ขอขอเดินหน่อยนะคะ
อ๋อที่เดิม
ไปไหนอะ หล่อนหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนนู้นแกล้งคนนี้แกล้ง
ร้านนี้ป่ะเสียนี่ร้านนี้ร้านนี้ เนี่ยครับร้านเจ้าของลำโพงครับ
เจิมหัวด้วย
ฮะเดี๋ยวผมไปล่างมองล่างไปล่างเลยไปล่างเลยมองล่างมองล่างเลยมองล่าง อะไรอะไร เอ๋เอ๋เข้าไปเอ๋เข้าไปร้านไหนพี่ร้านสุดร้านไหน
เจิมก็เจิม